ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ แอดมินหนูน้อย สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี เลขฮานอยทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ แอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกๆท่านเด้อจ้าเด้อ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่เนาะจ้าเนาะ แล้วก็สวัสดีท่านที่เข้ามาใหม่นำเด้อจ้าเด้อ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วเนาะจ้าเนาะ แอดมินหนูน้อยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทั้งช่องนำนะเด้อจ้าเด้อ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นำเนาะจ้าเนาะ จังสิบ่พลาดคลิปหน้า สำหรับทางช่องแอดมินหนูน้อยเนาะจ้าเนาะ จะเป็นแนวทางฮานอยรวมสามรอบในตารางเดียวกันเด้อจ้าเด้อ รอบพิเศษปกติและ วี ไอ พี เนาะจ้าเนาะ รวมสามรอบนำกันเลยเนาะจ้าเนาะ เน้นทุกรอบนะคะ แต่ว่าถ้าได้รอบแรกแล้วให้หยุดเด้อจ้าเด้อ ได้รอบแรกแล้วให้หยุดนะคะ สำหรับผลฮานอยมื้อวานเนาะจ้าเนาะ ก่อนจะไปรับชมแนวทางเบิ่งผลมื้อวานกันก่อนเนาะจ้าเนาะ สำหรับผลฮานอยมื้อวานนี้เข้าสามรอบเด้อจ้าเด้อ เข้าสามรอบ รอบพิเศษปกติและ วี ไอ พี เนาะจ้าเนาะ มาเมิดเนาะจ้าก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลเนาะจ้ะเนาะ เด่นเจ็ดรองแปดเข้ามาเมิดเนาะจ้ะเนาะ มาเมิดเลย รอบพิเศษเข้าสามแปดกับสี่สามเนาะจ้ะเนาะ ข้างล่างสี่สาม เข้าที่ชุดกันเนาะจ้ะเนาะ ตกกลับ ข้างบนเข้าแปดสามเนาะจ้ะเนาะ ชุดเด่น ชุดเน้นนะคะ เข้าตัวกลับหมดเลยเด้อจ้าเด้อ เข้าที่ชุดเด่นชุดกันเนาะจ้ะเนาะ รอบปกติเข้าที่เจ็ดห้าเนาะจ้ะเนาะ เจ็ดห้าชุดเด่นตัวตรงเนาะจ้ะ ชุดบริเจาะเด้อจ้าเด้อ แล้วก็รอบ วี ไอ พี เข้าแปดห้าตัวตรงเนาะจ้ะเนาะ ชุดเด่นเข้าชุดเน้นเจาะเนาะจ้ะเนาะ แอดมินหน่อยกะดีใจกับทุกท่านที่ถือรางวัลเด้อจ้าเด้อ เมื่อวานนี้มาครบทั้งสามรอบเนาะจ้ะเนาะ สำหรับมื้อนี้กะไปรับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้า สำหรับท่านใดสนใจสั่งสบู่เด้อจ้าเด้อสบู่สมุนไพรอัดก้อนเนาะจ้าเนาะ หนึ่งแพ็คมีสิบก้อนนะคะราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเนาะจ้ะ สำหรับครีม ก็จะเป็นครีม สำหรับบำรุงตอนกลางคืนเนาะจ้ะเนาะ สำหรับท่านใดที่มีปัญหาสิวฝ้ากระจุดด่างดำเนาะจ้ะเนาะ สำหรับบำรุงผิวหน้าตอนกลางคืนเนาะจ้ะเนาะสำหรับท่านใดสนใจ สำหรับครีมกะชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางสบู่แพ็คละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเนาะจ้ะเนาะสำหรับครีมก็จะเป็นชุดหนึ่งจะมีสองตลับเนาะจ้ะเนาะสำหรับสบู่แพ็คหนึ่งจะมีสิบก้อนนะคะ สำหรับท่านใดสนใจก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะทักไลน์ ไอ ดี เอ็น โอ โอ หนึ่ง ห้า เก้า เก้า เนาะจ้ะเนาะตามที่เบอร์ที่แอดมินโชว์บนหน้าจอ เด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ไปเบิ่งแนวทางกันเลยเนาะจ้าเนาะ เลขฮานอยรวมสามรอบนะคะประจำวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะเลขในตารางนะคะ หนึ่ง สอง เจ็ด แปด หก เก้า นะคะ เด่นหนึ่งและรองสองนะคะ สายวิ่งสายลูดเด้อจ้าเด้อเด่นหนึ่งและรองสองนะคะ จับวินชุดเด่นนะคะ หนึ่งสองหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งหก หนึ่งเก้า สองเจ็ด สองแปด สองหก สองเก้านะคะ ต่อไปจับวินชุดกันนะคะ เจ็ดแปด เจ็ดหก เจ็ดเก้า แปดหก แปดเก้า และหกเก้านะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วเด้อจ้าเด้อเลขห้าน้อยร่วมสามรอบในตารางเดียวกันเนาะจ้าเนาะแต่ไม่ได้เข้าสามรอบทุกวันนะคะ ถ้าได้รอบแรกแล้วให้หยุดนะคะ ต่อไปจะเป็นชุดเน้นเจาะเด้อจ้าเด้อ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้ว แอดมินหน่อยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเนาะจ้าเนาะ หกชุดเน้นคือเก่าเนาะจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ไม่เท่านี้เนาะจ้าเนาะพอกันใหม่คลิปหน้าแอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ